โอ้ยอย่าเรียกเลยเดี๋ยวจะเล่าเรื่องชื่อเล่นให้หนูฟังไหมเอาป่ะ ผมเนี่ย กูไอเคจิโกสะพานดำผมไม่รู้ว่าเป็นปู่เป็นย่าใครอะนะผมก็เลยไปแก้แค้นให้เด็กวิไลครูก็เตรียมคมแฝกไปครับพอไปถึงก็ตีไอเคสะพานดำซะสลบไป ตีทัดดอกไม้สลบเกือบตายครับเกือบตาย หลังจากนั้นเขาก็เลยเรียกผมว่าโจชื่อเล่นนะครับชื่อโจ ได้จากวิไลครูนะครับชื่อโจ เอามาไงแม่โจอ่ะคือสมัยนั้นมัน
เรียกว่าตอนนี้ใครๆก็พูดถึงพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรนะคะด้วยความที่ท่านเป็นคนตรงพูดจริงทำจริงก็เลยถูกใจชาวโซเชียลกันอย่างมากเลยทีเดียวล่าสุดค่ะท่านเรวัชได้ออกมาบอกถึงที่มาที่ไปของชื่อเล่นนะคะซึ่งมีผลเกี่ยวกับหน้าที่การงานด้วยจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะกำลัง fever แบบสุดๆเลยจริงๆสำหรับพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดที่ขณะนี้โซเชียลต่างแชร์คลิปกันเยอะมากล่าสุดท่านเรวัชได้ออกมาเล่าถึงที่มาของชื่อเล่นตัวเองโดยบอกว่าเมื่อครั้งที่ได้มาเรียนวิทยาลัยครูที่นครสวรรค์ช่วงนั้นหากนักศึกษาวิทยาลัยครูจะออกไปเที่ยวหรือไปดูหนังจะต้องเจอกับจิ๊กโก๋ที่ชื่อเคสะพานดำคอยป่วนทำให้ไม่มีใครกล้าออกไปไหนซึ่งตนเองเลยไปแก้แค้นให้เด็กวิทยาลัยครูก็สามารถแก้แค้นได้สำเร็จหลังจากนั้นเพื่อนๆเลยเรียกท่านเรวัชว่าโจที่ย่อมาจากโจเฟรเซียนักมวยแชมป์โลกชื่อดังแม้ว่าตัวเองจะไม่ค่อยชอบชื่อนี้สักเท่าไหร่
ชื่อเล่นชื่อว่าอะไร
โอ้ยอย่าเรียกเลยเดี๋ยวจะเล่าเรื่องชื่อเล่นให้หนูฟังไหมเอาป่ะ ผมเนี่ย พอมาเรียนวิไลครูนครสวรรค์ ผม พวกเด็กวิไลครูนี่มันเด็กเรียบร้อยไง ออกไปเที่ยวจะไปดูหนังจะไปอะไรไม่ได้เลยมันจะมีชื่อไอ้เค เป็นจิโกเขาเรียกจิโกสะพานดำไอ้เคเนี่ยจิโกสะพานดำเลยเด็กวิไลครูออกไปจะโดนไล่ตีไล่ฟันไล่ยิงมาไม่มีใครกล้าออกเพราะกลัวไอ้เคไง กลัวไอ้เคจิโกสะพานดำผมไม่รู้ว่าเป็นปู่เป็นย่าใครอะนะ ผมก็เลยไปแก้แค้นให้เด็กวิไลครู ก็เตรียมคมแฝกไปครับ พอไปถึงก็ตี ไอ้เคสะพานดำซะ สลบไป ตีทัดดอกไม้สลบเกือบตายครับเกือบตาย หลังจากนั้นเขาก็เลยเรียกผมว่าโจชื่อเล่นนะครับชื่อโจ ได้จากวิไลครูนะครับชื่อโจ เอามาไงแม่โจอ่ะคือสมัยนั้นมัน แคทเส้นเคต่อยกับโจฟาเซียไงไอ้เคจอมโวเสียแชมป์ให้โจฟาเซียไง ผมก็ไปตี ตีไอ้เคครับตีไอ้เคสลบเลยไอ้เคก็เลยไม่กล้าผมว่าเขาพิการมากกว่านะ เพราะว่า คมแฝกโดนทัดดอกไม้เนี่ยพิการแล้วก็เขาก็หายสาบสูญไปเลยแต่ไม่ตายนะครับไม่ตายนะ
ตอนนี้มาเนี่ยนะครับท่านโจกับบิ๊กโจครับตอนนี้
อ่า อ่ะก็เขาก็เลยเรียกโจ เรียกไอ้โจไอ้โจมา ผมก็บอกเฮ้ยมึงตั้งชื่อกูเนี่ยเพื่อเพื่อนเพื่อนมันเรียกไอ้โจไงเพราะปราบไอ้เคได้นะ ผมก็บอกชื่อเหมือนหมาเลยนะคือหมายความว่าพวกหมาฝรั่งเนี่ยเขาจะตั้งชื่ออย่างเงี้ยผมก็บอกมึงเอาชื่ออื่นไม่ได้หรือว่าทำไมชื่อโจนะ
และต่อมาช่วงที่ตนเองเป็นร้อยตำรวจเอกมีผลงานประจักษ์มากมาย เป็นอาวุโสสูง ทุกคนคาดการณ์ว่าต้องได้ขึ้นเป็นสารวัตรแน่ ปรากฏว่าหัวหน้าได้ไปขอกับผู้บัญชาการว่าขอสนับสนุนให้โจเป็นสารวัตร โดยยืนยันฝีมือว่าเป็นลูกศิษย์รักเสร็จสรรพ แต่ท่านจำชื่อจริงท่านเรวัตไม่ได้ เลยบอกไปแค่ว่าชื่อโจ สุดท้ายคนถูกแต่งตั้งคือโจไหนไม่รู้ แต่ไม่ใช่โจเรวัต แถมโจเรวัตยังโดนย้ายอีกใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วผมเลยไม่ได้ใช้ชื่อเล่นผมเนี่ย เพราะว่า ผมรับราชการเนี่ยพอเป็น เป็นนายตำรวจเป็นร้อยตำรวจเอก ร้อยตำรวจเอกซึ่งเงินเดือนถึงแล้วเป็นร้อยตำรวจเอกมาหลายปีแล้วก็มีผู้บังคับบัญชาผมเนี่ย ชื่อท่านพลตำรวจตรีพร้อมนิคมภักดี นะครับ ท่านเป็นผู้การ กองบังคับการ เขตหนึ่ง กองบังคับการเขตหนึ่งนี่คือ รับผิดชอบ แปดจังหวัดสิบจังหวัดตอนนี้คือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยสมัยก่อนนี่เป็นแค่กองบังคับการนะครับมีพลตรีเป็น พลตำรวจตรีเป็นหัวหน้า ตอนนี้มันเป็นกองบัญชาการมีพลตำรวจโทเป็นหัวหน้านะครับ ผมก็อาวุโสแล้ว ฝีมือเป็นหัวหน้าชุดขุนดงที่ลพบุรีวิสามัญคนร้ายจัดการคนร้ายโจรสมัยก่อนมันยังไม่มีค้ายาบ้า มันมีแต่พวก ค้าเฮโรอีนขายเฮโรอีนรายใหญ่ แล้วก็พวกเสือปล้น เสือโคกสำโรงเสือชัยบาดาลเสือท่าหลวงเสือโคกสลุงเสือหนอโคกสลุงท่านไปพิมพ์ใน Google ดูเถอะครับ มันจะเป็นโจรกันเนี่ยเป็นหมู่บ้านเลยจับคนไปเรียกค่าไถ่ รถไถเขาจะไปทำมาหากิน จะไป ไถเนี่ย เขาจะคิด ชาวไร่ ชั่วโมงหนึ่งเช่นชั่วโมงละสามร้อยบาท เขาต้องไปจ้างตำรวจอีกสองคนให้ตำรวจอีกคนละสองร้อยรวมเป็นสี่ร้อย ต้นทุนเกษตรกรก็แพงขึ้นเพราะรถไถจะไปไถชั่วโมงก็ต้องคิดเป็นเจ็ดร้อยเพราะต้องจ้างตำรวจถือ เอ็ม สิบหก คุมกันถ้าไม่งั้นโจรมันโผล่มาแล้วมันก็จะ จับตัว ฆ่าเจ้าของรถไถคนขับแล้วก็เอารถไป ไปเรียกค่าไถ่ฮะ เรียกค่าไถ่เป็นแสนเลย เป็นแสนหนึ่งก็เปรียบเทียบปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเนี่ยเงินเดือนผมก็แค่ห้าพันเจ็ด ห้าพันเจ็ดร้อยบาท อ่า ผมอาวุโสสูงแล้ว ทุกคนคาดการณ์ว่าเรวัตต้องได้เป็นสารวัตรแน่ๆเลย ปรากฏท่านพร้อมเนี่ยท่านก็ไปขอกับผู้บัญชาการ ว่าท่าน ขอสนับสนุนไอ้โจเนี่ยมันเป็น <laughs> สารวัตรสักคนหนึ่ง ผู้บัญชาการจะใหญ่มากผู้บัญชาการเนี่ยคุม คุมสามกองบัญชาการหนึ่งสองเจ็ดนะฮะ ท่านผู้บัญชาการถามบอกเอ้าแล้วคุณสนิทเขาบอกโอ้โหลูกศิษย์รักเลยฝีมือมันดีอะไรเนี่ยบอกชื่ออะไรแล้วท่านจำชื่อจริงผมไม่ได้ว่าชื่อเรวัชกลิ่นเกษรท่านจำแต่ชื่อไอ้โจไอ้โจอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยเสร็จเลยครับไปได้โจไหนก็ไม่รู้ครับไม่ใช่โจเรวัชนะ แถมโจเรวัชนี่โดนย้ายไปอีกโดนย้ายไปกาญบุรีอีกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
นี่แค่ประวัติชื่อเล่นของท่านเรวัชนะคะยังเป็นตำนานได้ขนาดนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวชีวิตของท่านไม่มีช่วงไหนที่ธรรมดาเลยจริงๆนายตำรวจมือปราบน้ำดีมากฝีมือก็ต้องยกให้เขาเลยค่ะพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษร